ไทยโชว์ของเด็ด ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานยิงสนั่นช่องเหว สายข่าวหลุดลับเขมรรุกคืบถึงกับผวา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ สื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ข้อมูลว่า ทหารกัมพูชาตัดลวดหนามยาวกว่า สาม กิโลเมตรนั้น ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่สอง ชี้แจงว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน โดยข้อเท็จจริง คือพื้นที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากตัวปราสาทประมาณ สาม กิโลเมตร มีการลักลอบตัดลวดหนามในบางจุด ไม่ใช่ตลอดแนว และได้ดำเนินการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว โดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณพื้นที่ช่องเหว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความขัดแย้ง ฝ่ายไทยจึงใช้การวางเครื่องมือเฝ้าตรวจเอาไว้ เพื่อแจ้งเตือนการเข้ามาของฝ่ายกัมพูชา การกระทำดังกล่าวของทหารกัมพูชา เป็นการละเมิดข้อตกลงโดยการเข้ามาขโมยเครื่องมือเฝ้าตรวจของฝ่ายไทย ทำให้ฝ่ายไทยต้องจัดกำลังเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อคุ้มครองอุปกรณ์เครื่องมือและพื้นที่ดังกล่าว จากเหตุการณ์ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่สามารถดีขึ้นได้หากไม่มีการยั่วยุ ในการปฏิบัติใดๆของฝ่ายกัมพูชา เพราะการกระทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรจากโจรป่าที่เข้ามาขโมยสิ่งของที่อยู่ในบริเวณบ้านของผู้อื่น ถือเป็นการกระทำที่ไม่อาจยอมรับได้ จึงรายงานไปยังกองทัพบกเพื่อทราบจะทำการประท้วงผ่านระบบกลไกการตรวจสอบของคณะ ไอ โอ ที ต่อไป ทั้งนี้กองทัพภาคที่สองได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจพื้นที่เสี่ยงทุกจุด พร้อมกำชับให้ทุกหน่วยปฏิบัติตามกฎการปะทะอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการละเมิดซ้ำ รวมทั้งให้เตรียมแผนเผชิญเหตุรองรับทุกพื้นที่ที่มีความอ่อนไหว กองทัพภาคที่สองขอยืนยันว่าจะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดแนวชายแดน ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ากองทัพภาคที่สองยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญเข้มแข็งและมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของชาติตลอดไป ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานายกรกฎเกตแก้วอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยได้โพสต์ภาพและระบุข้อความว่าปตอ สิบสองจุดเจ็ด วันนั้นทหารเราไปซ้อมยิงที่ช่องเหว ของเล่นใหม่ที่นักรบชายแดนได้รับมาวันนั้นไปซ้อมยิงที่ช่องเหว แต่วันนี้สายข่าวแจ้งว่าทหารเขมรเข้าประชิดช่องเหวแล้วเอาไงดีแม่ทัพภาคที่สองให้ทหารเราไปซ้อมยิงอีกดีไหมหรือจะปล่อยให้เขมรรุกเข้ามาอยู่แบบนี้ทหารอยากรบปกป้องแผ่นดินจนตัวสั่นแต่ไม่มีคำสั่งรบ สำหรับกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน เป็นหน่วยทหารในสังกัดกองทัพบกไทย มีหน้าที่หลักในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ เช่น ชายแดน เมืองใหญ่ และฐานทัพหลัก หน้าที่หลักคือ ตรวจจับตอบโต้ภัยอากาศ ใช้เรดาร์ตรวจจับเครื่องบิน โดรน หรืออาวุธปล่อยนำวิถีที่เข้ามาในน่านฟ้า ใช้ปืนต่อสู้อากาศยาน หรือระบบยิงนำวิถีเพื่อสกัดการโจมตีจากอากาศ รวมถึงการคุ้มครองกำลังรบภาคพื้นดิน ประจำการร่วมกับหน่วยรบหลัก เช่น กองกำลังบูรพา กองทัพภาคที่หนึ่ง หรือกองทัพภาคที่สอง คอยป้องกันฐานทัพ ค่ายทหาร และแนวรบไม่ให้ถูกโจมตีจากทางอากาศ สนับสนุนการรบชายแดน หากเกิดสถานการณ์ตึงเครียด เช่น แนวชายแดนสระแก้ว หรือศรีสะเกษ หน่วยปตอจะเคลื่อนเข้าพื้นที่เพื่อตั้งฐานยิงต่อสู้อากาศยานแบบเคลื่อนที่ ใช้อาวุธอย่างเช่น โอเลคอน สามสิบห้า มอมอ ปืน สี่สิบ มอมอ หรือระบบยิงนำวิถีพกพา บทบาทในพื้นที่ชายแดนช่วงสถานการณ์ตึงเครียด เช่น บริเวณช่องเหว ช่องสงำ สระแก้ว ศรีสะเกษ หน่วยปตอจะถูกส่งเข้าไปตั้งแนวพร้อมยิงเตือน เพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมป้องกัน ปืนต่อสู้อากาศยานมีรัศมีทำการได้หลายกิโลเมตร สามารถใช้ข่มขวัญและกดดันอีกฝั่งทางจิตวิทยาได้ด้วย ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ